Scatter จะเข้าให้เราหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะนะ ถ้าฟรีเกมเข้านะคะ บอกเลยนะคะ โหไหลยาวกันไปเลยนะเพื่อนๆนะ อือหือ นั่นแหละ โอ้โห ได้มาสิบบาท เฮ้ย scatter ว่าไง เข้าหรือเปล่า โอ้โห วายมา อ้าว Q อีกตัวนึงดิ เออ นั่นแหละ อือหือ ถ้ารายการลงมานะคะ โอ้โห เชงกระเดะเลยนะเพื่อนนะ เออ วายลงมา สวย โอ้โห โอ้โห ป่านนี้นะยังไม่ไปไหนเลยนะคะ กำไรก็ไม่ได้นะ เท่าทุนอยู่เลยนะเพื่อน อืม มาวายลงมา สวย โอ้โห เพื่อน ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆดูดิ บิ๊กวินเข้าไปดิเพื่อน โอ้โห ก็มาดิ โอ้โห สองร้อยสามสิบเก้าบาทจุดเจ็ดสิบห้าสตางค์นะเพื่อนนะ โอเคมา เออ เห็นกำไรหน่อยนะเพื่อนนะ หมุนตั้งนานนะคะ เออ ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ หมดแต่เท่าทุนอยู่นะเพื่อน อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เกมนี้นะคะ เดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะคะ อ่า สูงสุดนะคะอยู่ที่ สองพัน บาทนะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเคนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเบทอยู่ที่หนึ่งบาทกันก่อนเลยดีกว่านะคะ อ่ะวันนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมงบมาอยู่ที่สามร้อยบาทนะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเคมาก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตารางอัตราจ่ายของเขาก่อนเลยดีกว่า อ่ะโอเคนะคะ นี่นะคะ ค่าการจ่ายเงินลงของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย scatter นะคะ อ่าสัญลักษณ์ตัว Y นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Queen นั่นเองนะคะ อ่ะเห็นไหมคะ อ่ะเห็นไหมไอเทมของเขาราคาก็จะแตกต่างออกไปเลยนะเพื่อนนะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ scatter ถ้ามาสามตัวเราก็จะได้ free spin นะคะ อ่ะเห็นไหมคะ อ่ะลายเดิมพันของเขานะคะ ก็จะมีอยู่ยี่สิบลายนะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะ ลายของเขาเนาะ อ่ะโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะเล่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ อ่า มาเดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันสักสามบาทนะเพื่อนนะ มาค่ะ อืม โอ้โห ได้มาสี่สิบห้าสตางค์นะเพื่อนนะ โอ้ยวายมาทำอะไรไม่ได้เลยอะ อ่ะ คลิปนี้นะคะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากเล่นเกมนี้นะคะ ก็สามารถคลิกไลน์อ่าไปสมัครกันได้เลยนะคะ โอ้โห ได้มาสี่สิบห้าสตางค์นะคะ ทุนสองร้อยบาทนะคะเพื่อนจะรอดหรือเปล่านะคะ เอ้ย ทุนสามร้อยบาทนะคะ จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ อือหือ เค โอ้โห สวย คูณห้านะเพื่อนนะ ได้มา สามสิบเอ็ดบาทจุดแปดสิบสตางค์นะคะ อ่า มา อ่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ใครที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยเนาะ อืม อย่างเกลือเลยนะเพื่อนนะ อืม มาหรือเปล่า scatter อ้าว ลงมาสิแบบเนี้ย โอ้โห ขาดตัวเดียวเองนะเพื่อนนะ มันแลบอยู่นะคะ แต่ไม่ลงมานะ มา สวย อืม นั่นแหละ โอ้โห ขาดปืนนะเพื่อน โอ้โห ถ้าปืนมานะคะ แจ๋วเลย อ่ะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โอ้โห เค แม่ เคไปไหนไม่รู้นะ เออ ถ้าเคกับปืนมานี่นะคะ โอ้โห ไหลยาวเลยนะเพื่อนนะ อืม มาเคลงมา โอ้ย นึกว่าเคนะคะ หางเหมือนเคเลยนะเพื่อน อ่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยเนาะ ทุนสามร้อยบาทนะคะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะคะ ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะเพื่อนนะ อืม อืม โหยวายมาอย่างสวยเพื่อน นั่นแหละ สวย โอ้ อะไรครับเนี่ย อือหือ อ่ะ เพิ่มเบ็ดอีกไปห้าบาทเลย อืม มันแหคิว นาฬิกา สวย โอ้โห เสียดายควีนนะคะเพื่อน ถ้าควีนมานี่ โอ้โห คูณห้านะ เออ นาฬิกา นั่นแหละ เค อืม ปืนเป็นไหน โอ้ย ปืนน่าจะมานะเพื่อน ปืนนี่ไม่เคยมาเลยนะ เออ อ้าว อ่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อนนะ วิเค สวย โอ้โห ควีนน่าจะลงมาอีกเนาะ แม่ คิวดักไว้อยู่นะเพื่อนนะ อ่ะ หมุนไปเรื่อยเลยเลย อื้อหือ วายมาน่าเสียดายอ่ะ อ่ะ อย่าลืมเนาะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอ้โห เคลงมาทำไมวะเนี่ย มา scatter ลงมาหรือเปล่า โอ้โห ขาดตัวเดียว scatter จะเข้าให้เราหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ นะ ถ้า free game เข้านะคะ บอกเลยนะคะ โห ไหลยาวกันไปเลยนะเพื่อนๆนะ อือหือ นั่นแหละ โอ้โห ได้มาสิบบาท เฮ้ย scatter ว่าไง เข้าหรือเปล่า โอ้โห วายมา อ้าว Q อีกตัวนึงดิ เออ นั่นแหละ อือหือ ถ้ารายการลงมานะคะ โอ้โห เชงกระเด้เลยนะเพื่อนนะ เออ วายลงมา สวย โอ้โห โอ้โห ป่านนี้นะ ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ กำไรก็ไม่ได้นะคะ เท่าทุนอยู่เลยนะเพื่อน อืม มาวายลงมา สวย โอ้โห เพื่อน ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆดูดิ big win ก็ต้องดีเพื่อน โอ้โห มาดิ โอ้โห สองร้อยสามสิบเก้าบาทจุดเจ็ดสิบห้าสตางค์นะเพื่อนนะ โอเคมา เออ เห็นกำไรหน่อยนะเพื่อนนะ หมุนตั้งนานนะคะ เออ ยังไม่ไปไหนเลยนะ หมดแต่เท่าทุนอยู่นะเพื่อน อ่ะ อืม อ้าว มา สวย คิว เออ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะเพื่อนนะ เบ็ดห้าบาทนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กำไรมาอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนนะ scatter มาอีกแล้ว โอ้โห ขาดตัวเดียวนะคะ แม่งน่าจะร่วงลงมา มาหรือเปล่า queen อื้อหือ มาดิ scatter เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนนะ อ๋อ มา ได้ queen อีกนะคะ สิบสองบาทนะเพื่อน มา ไหลยาว อ่ะ มา เรามาลุ้น free game กันเลยดีกว่านะคะ เพื่อนๆนะ จะมีให้เลือกนะคะ ห้า free spin สิบ free spin กันไปเลยมาเพื่อนๆ อื้อหือ เกลือไปแล้วนะรอบแรก โอ้โห รอบสอง โอ้โห รอบสามเรียบร้อยนะคะ รอบที่ห้าไม่รอดหรอก มา โอ้สามสิบเจ็ดบาทเอาไว้ก่อน เออ มา โห วายน่าจะลงมานะ มาสิ อือหือ อือหือ มา เฮ้ย scatter เข้าอีกแล้วนะเพื่อนนะ โอ้โห ได้เพิ่มมาอีกสิบ free spin นะคะ เอาดี นั่นแหละ โอ้โห ยังไม่ไปไหนเลยนะเพื่อนนะ โอ้โห ยี่สิบ free spin แล้วนะคะ ยังได้อยู่ร้อยกว่าบาทอยู่เลยนะคะ โอ้โห โคตรจะเกลือเลยนะ ฟรีเกมของเรานะเพื่อนนะ โอ้ย มาวาย เออ วายมาทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอ้โห อืม มาเอ เออ แม่ คิวน่าจะมานะเพื่อนเนาะแม่ แทนปืน อือหือ โห น่าเสียดายวายว่ะ โอ้โห เรียบร้อยนะเพื่อนนะ โอ้โห รวมยอดได้มา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ตายแล้ว ยี่สิบ ฟรีเกมนะเพื่อนนะ ได้แค่นี้เหรอ หมุนอีกสักนิดนึง อืม โอ้โห อ่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มาหรือเปล่า สแกต โอ้ย เลยไปแล้วเพื่อนๆ เลยไปสองตัวนั่นเนี่ย มา มาหรือเปล่า มา โอ้โห น่าจะเข้าเนาะ อื้อหือ อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็กำไร อ่ะ เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ เราพูดผิดประการใด เราต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือล่วงเอามึงไปคั่ว